BkindStory
การบอกเวลาในภาษาอังกฤษแบบใช้ past และ to ในประโยค มาเริ่มกันเลยค่ะ นาฬิกาถ้าเป็นเข็มสั้นนะคะ จะเรียกว่า hour hand เข็มสั้นจะบอกเวลาเป็นชั่วโมงค่ะ ส่วนเข็มยาวนะคะ เรียกว่า minute hand เข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาทีค่ะ เรามาทำความเข้าใจสองคำนี้ก่อนนะคะ คำว่า past แปลว่าผ่าน คำว่า to แปลว่าถึง เราจะใช้ past ตั้งแต่นาทีที่ 1 จนถึงนาทีที่ 30 เราจะใช้ to ตั้งแต่นาทีที่ 31 จนถึงนาทีที่ 59 หลักการอ่านก็ตามนี้เลยค่ะ ในส่วนของ past ก็จะหมายถึงผ่านเวลานั้นมาแล้วกี่นาทีค่ะ จุดจุดจุดหลัง past ก็จะใส่เลขที่เข็มสั้นชี้ลงไปแทนได้เลยค่ะ ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 1 เราจะอ่านว่า it's five past ตามด้วยเลขที่เข็มสั้นชี้ไปค่ะ ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 2 เราจะอ่านว่า it's ten past ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 3 เราจะอ่านว่า it's a quarter past ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 4 เราจะอ่านว่า it's 20 past ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 5 เราจะอ่านว่า it's 25 past ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 6 เราจะอ่านว่า it's half past ในส่วนของ half นะคะ half แปลว่าครึ่งค่ะ ใน 1 ชั่วโมงก็จะมี 60 นาที ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 30 นาทีก็คือผ่านมาแล้วครึ่งหนึ่งค่ะ ก็เลยใช้คำว่า half ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 7 เราจะอ่านว่า it's 25 to ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 8 เราจะอ่านว่า it's 20 to ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 9 เราจะอ่านว่า it's a quarter to ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 10 เราจะอ่านว่า it's 10 to ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 11 เราจะอ่านว่า it's five to ในส่วนของ to ก็จะหมายถึงอีกกี่นาทีจะถึงเวลานั้นค่ะ จุดจุดจุดหลัง to ก็จะใส่เลขถัดไปจากเลขที่เข็มสั้นชี้อยู่ค่ะ เช่น 6:55 นาทีก็จะพูดว่า It's 5 to 7 ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 12 เราจะอ่านว่า It's o'clock ส่วนจุดๆๆของ o'clock นะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ เข็มสั้นนะคะ ชี้ตรงเลขไหนก็เอาเลขนั้นมาใส่ได้เลยค่ะ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เรามาลองดูตัวอย่างกันค่ะ What time is it? It's 4 o'clock. What time is it? It's a quarter past six. What time is it? It's 5 to 9. What time is it? It's half past two. What time is it? It's 20 past 1. What time is it? It's a quarter to 7. จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง BkindStory ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ